ค่ะมื้อนี้นนทิยามีแนวทางตัวเลขเลขสายด่วนสายพิเศษของพ่อสระบุรี ลงในคลิปเดียวกันกับโค้งสุดท้ายของลุงซาลาเปานะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ ลูกนนทิยา
ค่ะพ่อเป็นไงบ้างสบายดีไหมมีโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
มี มีมีเลขหางเดียว สายด่วนสายด่วนสายพิเศษนะ
สายด่วน
สายด่วนสายพิเศษ
สายด่วนกับ
เริ่มได้เลย
สายด่วนสายพิเศษ
ครับลูก
สายด่วนนี้เข้ามากี่งวดแล้วพ่อ
เอองวดที่แล้วมันเป็นหนึ่ง มันเป็นหนึ่งสี่ห้านะ
หนึ่งสี่ห้าเอามันก็เข้าตรงๆสิคะพ่อ
เขาตรงสิ แต่พ่อไม่เชื่อเลย
อ๋อ บ้านพ่อนี้อยู่ทำทำเกี่ยวกับเหล็กใช่ไหมคะ
เอออยู่มวกเล็กมวกเล็ก
อ๋อ หมวกเหล็กอ๋อ
สระบุรี
สระบุรี อ๋อ
พูดลาวเนี่ยคนขอนแก่น
อ๋อ ทางผ่าน ทางผ่านขอนแก่น
เออตั้งพันขอนแก่น
สายด่วนจะมาก่อน
งวดนี้งวดนี้ถึง
ก่อนเลขออกมือเดียวบ่คะพ่อ
ฮะ
ถ้าเลขสายด่วนนี่มาก่อนเลขออกมือเดียวแม่นบ่
นี่ประมาณมือหนึ่งหรือสองมือหรือหรือมือเล็กออก
ค่ะ
แต่ช่วงนี้เขาเขามาก ก้อนมือเล็กออกอยู่
เพิ่นให้ตัวใดมาค่ะพ่อ
คนไหนมาเด้อ คนไหนวิ่งหกบน
วิ่งหกบน
เออ จับกู โตจับกูนี่ให้หกเจ็ด เจ็ดหก
หกเจ็ด
ให้ซื้อบนราง
เจ็ดหก
เป็นว่า
เจ็ดหกหกเจ็ด
เออให้ซื้อบนรางเด้อ
นี่ ค่ะ
เออแล้วก็สามตัวนี่คือ สาม หกเจ็ด
สามหกเจ็ด
เป็นไงเท่านี้
สามหกเจ็ด
เมื่อก้อนกันคือกัน
งวดก้อนเพิ่น
ว่าเพราะว่าโอ้ย มันที่เป็นไปได้อยู่บ่บอกก็ยังว่าอยู่
งวดก้อนก็ให้หนึ่งสี่หามาพ่อถึงน้ำเพิ่นอยู่บ่ค่ะ
อืมพ่อก็ได้ค่าค่าประทูแล้วบ่เสียเนาะ
<laughs> บ่เสียบ่ซื้อหลาย
เออเออบ่เสียบ่บ่ซื้อหลายนะที่สี่บาทห้าบาท
อืม อืม เลขสี่หารเป็นเลขบ่สวยเนาะพ่อเนาะ เลขออกยาก
แม่นเดี๋ยวเดี๋ยวว่าออกยาก
แต่ว่ามันก็ออกแล้ว
นะเรียกเรียกสี่หาเรียกออกยาก
ค่ะ
เออ
เออ สรุปว่า
จะ พ่อก็เจ้าต้องหาต้องหาอยู่เดียพ่อก็ พ่อก็ว่า
อ่า
มัน
เพิ่นเฮ็ดเหล็กเด้อค่ะ เดี๋ยวพ่อหนู
แค่เขามันช่องเนาะ
ค่ะหนูจะบ่สัมภาษณ์หลายเด้อพ่อเพราะว่าเสียงเหล็กเพิ่นเคาะ
แค่
สรุปว่าเลขสายด่วนสายพิเศษของพ่อสระบุรีงวดที่ผ่าน
สาย สายสายด่วนสายพิเศษฟังสิเนาะ
ค่ะ เป็นสามหกเจ็ด เป็น
แมน
สองโตกับหกเจ็ดเจ็ดหกให้ซื้อบนล่าง
หกคือเจ็ดหกบนรางเด้อตัวนี้
อ้าว ขอบคุณพ่อหลาย
เอออย่าลืม
ๆ นะคะ ที่ให้แนวทางให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของพ่อนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับ
ค่ะนนทิยาบ่อยากสัมภาษณ์หลายเพราะบ้านเพิ่นเฮ็ดเกี่ยวกับเหล็กเพิ่นเคาะเหล็กเสียงดังเดี๋ยว เอฟ ซี จะว่าเสียงดังนะคะ ตัวเลขค้างเดียวโคโลนะคะสามหกเจ็ดนะคะ ตัดให้แล้วนะคะให้ เอฟ ซี สวัสดีนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนนทิยาลุงลุงซาลาเปา
เห็นลุงโทรมาหนูขับรถอยู่หนูไม่ได้รับสายเพิ่งจะถึงบ้านค่ะลุง
ผมคงติดธุระแล้วลุงก็เลยวางหูไปก่อน ลุงรบกวนหรือเปล่า
ไม่เป็นไรค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะลุง
ครับ ลุงก็จะมาโทรย้ำ ตัวเดิมที่ให้ไว้สองสองข้างล่างนะตัวเดิม
อ๋อ เป็นล่างล่างอย่างเดียวเหมือนเดิมใช่ไหมคะลุง
เดิมสองหนึ่งสองสองสอง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ
เอ่อ ทวนตัวเลขเดิม
เป็นเป็นเป็นโค้งสุดท้ายเนาะ
ครับ
โค้งสุดท้าย
อืม ลุงมั่นใจว่าเข้าแน่นอนเลย
ลุงปล่อยเลขแล้วลุงฝันดีใช่ไหมคะ
ครับฝันดีครับ ลุงก็ดูดูดูเอ่อช่องอื่นด้วยนะ
ฝัน
ให้สองข้างล่างกันเกือบทุกอาจารย์เลยดูแล้วนะ
ค่ะ
ทีเดียวกันเลยเนาะ
ให้วิ่งสอง ล่าง
อืม อืม เกือบทุกอาจารย์นะพูดพูดง่ายๆลุงดูแล้ว แต่ว่าสูตรใครสูตรมันมันจะมาตรงกันนะเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วมีสองอะไรนะคะลุง
สองหนึ่งสองสอง
สองหนึ่ง สองสอง
สองสาม
สองสาม
สองหก
สองหก
เน้นตัวสองสาม
เน้นสองสาม
กลับตัวด้วยนะกลับตัวด้วย ลุงมั่นใจว่าเข้าแน่นอนวันนี้ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้เนี่ยออกแล้วเนาะวันที่หนึ่ง
กับ ออก ออกวันที่หนึ่งนะคะลุง ออกพรุ่งนี้ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ พอออกจากปุ๊บ ประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีเดี๋ยวลุงจะโทรไปนะว่าได้เลขอะไรเมื่อต่อไปนะ
<laughs> ไม่เป็นไรค่ะลุง
ใจร้อนใจร้อน
สรุปว่าแนวทาง
แล้วเดือนนี้
ลุงซาลาเปาโค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองห้าหกแปดล่างอย่างเดียววิ่งสองล่าง
อะไรวะ ใช่
สองหนึ่งสองสองสองสามสองหกขับด้วยล่างอย่างเดียวเน้นที่สองสามตรงกันไหมคะลุง
ใช่ ตรงกันครับ
ค่ะ
เออเออแต่นี้พูดให้ถึงแปดนาทีตามที่ว่านะจะได้นั่น เออ
<laughs>
เดือนนี้สามหนเนาะวันที่หนึ่งสิบหกแล้วก็วันที่สามสิบธันวา
ไม่นะลุงเห็นเขาบอกว่าเปลี่ยนแปลงแล้วออกวันที่เดือนธันวานี่ออกวันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหก ต่อไปก็เป็นออกวันที่หนึ่งของเดือนมกรา หรืออะไรยัง
อ้าวมกราเขาปีใหม่เขาไม่หยุดเหรอ
วันที่หนึ่งหรือวันที่วันที่หนึ่งหรือวันที่สองหนูก็ไม่รู้เห็นเขาบอกว่าไม่ไม่ได้ออกวันที่สามสิบแล้ว
ปกติเขา เหรอ
เปลี่ยนใหม่แล้วหนูหนูก็ไม่รู้
ลุงไม่
เห็นเอฟ
เราแค่จริง
ซีพูดมา เอฟ ซี พูดมา
เพราะว่ามันมันเคยออกวันที่สามสิบเพราะว่าวันที่หนึ่งวันปีใหม่สามสิบเอ็ดก็วันสิ้นปีใช่ไหมเขาจะไม่ออก
ใช่ค่ะเพราะว่าหยุดสิ้นปีอาจจะออกวันที่สองอะไรประมาณนี้แทน
เออวันที่สองเป็นไปได้ถ้าออกวันที่สองก็เป็นไปได้
เพราะว่ามันเป็นวันหยุด
เพราะว่าเคยเป็นสิบปีแล้ว
ค่ะค่ะปกปกติก็ออกวันที่สามสิบมาหลายปีแล้ว
สิบ ปีแล้ว ใช่
อาจจะเปลี่ยนแปลงใหม่แล้ววันนี้ลุงขายของไหมคะ
เพราะว่า ใช่ครับหมดแล้วหมดมาตั้งแต่นู่นแล้วตั้งแต่บ่ายบ่ายสองโมงแล้ว
อ๋อขายหมดทุกวันขายอยู่จังหวัดอะไรนะคะลุง
อ๋อลุงลืมบอกอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับอำเภอยางตลาด
อ้าว
ฮะ
ขายอยู่
เอาไง
จังหวัดเดียวกันกับนนทิยาเหรอคะ
เหรอหนูอยู่อำเภออะไร
หนูอยู่ห้วยเม็กแล้วทำไมลุงพูดภาษาไทยลุงเป็นคนที่อื่นมาอยู่
ห้วยเม็ก
มาอยู่
ใช่ใช่ลุงเป็นคนภาคกลางแล้วก็มาได้แฟนอยู่ที่ยางตลาดเนี่ยอำเภอห้วยเม็กกับยางตลาดก็ติดกันแล้ว
ห่างกันแค่ <laughs> ยี่สิบกว่าโลมั้งลุง
ใช่
อ๋อ
ห้วยเม็กไปทางนี้
อ่า
ไปทาง ห้องนี้
อืม
ปากทางห้องนี้แล้วก็ย้ายไปห้วยเม็กแล้วก็ไป
ใช่ ใช่
น้อง
โอ้ถ้า
นี้
ถ้าเลขลุงเข้าบ่อยๆแล้วหนูจะไปเยี่ยมนะคะจะไปอุดหนุน
มาเลยมาเลยได้เลย
อยู่อยู่ในตลาดเลยใช่ไหมคะลุง
นะ
อยู่ในตลาดเอ่อยางตลาดเลยใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ลุงไปรับไปรับซาลาเปาที่หน้าอำเภอยางตลาดนะนะก็จะมีบ้านทำซาลาเปาโดยตรงเลยแล้วก็จะมีคนมารับไปขายต่อ ทีนี้ลุงรับปั๊บลุงจะขี่รถมาขายอยู่หน้าปั๊มปตททางเข้าเขื่อนลำปาวเคยไปเที่ยวไหมเขื่อนลำปาวอ่ะ
โอ้ไกลเหมือนกัน <laughs> โอ้ทางเข้าเขตลำปาว
ใช่ ไม่นี่นี่วิ่งมาทางนี้ใกล้นิดเดียวเออไกลเหมือนกันยี่สิบกิโลจากปากทางไปยี่สิบแปดกิโลแต่ลุงไม่ถึงมันอยู่อยู่ลุงอยู่ไม่ถึงเขื่อนลำปาวลุงอยู่กลางๆ
อ๋อ แล้วคะ
ประมาณ ประมาณเอ่อเข้าจากปากทางไปก็ประมาณห้ากิโล มันจะมีปั๊มปตทปั๊มใหญ่อยู่ปั๊มหนึ่งนั่นแหละลุงจะขายอยู่หน้าปั๊มนั่น แล้วลุงก็ เข้าบ้านอยู่แถวบ้านตูมนะบ้านตูมบ้านเราตำบลบัวบาน
ตำบลบัวบานเป็นขึ้นอำเภออำขึ้นอำเภอยางตลาดใช่ไหมคะลุง
ใช่ ตลาดครับ
ถ้าถ้าหนูไปจากทางนี้ทางนี้มันต้องถึงก่อน
ห้วยเม็ก
ไปไปจากห้วยเม็กนี่มันต้องถึงก่อนเอ่อทางเข้ากาฬสินธุ์ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
โอ้ก็ทาง
สามแยกอะ
อ๋อ
เลยอำเภอยางตลาดไปนะมันจะเป็นสามแยกใหญ่เลยเขียนว่า
อ๋อ
เขื่อนลำปาวแยกแยกเข้าไปนะประมาณ สัก ห้าสี่กิโลอ่ะสี่กิโลห้ากิโลอยู่ร้านนั้นนะแล้วมันจะมีปั๊มปตทซ้ายมืออยู่ปั๊มเดียว ปั๊มใหญ่ลุงจะขายตรงนั้นกลับกลับบ้าน
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เช้า
เผื่อ เอฟ ซี บี เอฟ ซี แถวนั้นเผื่อไปอุดหนุนลุงเนาะ เผื่ออยากอยากไปถามเลขลุงลุงก็แบ่งปัน
ใช่ใช่
เอฟซี
โอ้ยลุงไม่หวง
ค่ะ เอฟ ซีอยู่แถวนั้นถ้าดูถ้าดูคลิปอยู่ก็ไปอุดหนุนลุงเนาะตัวเลขก็ยังยืนยันว่าวิ่งสองล่าง
บอกเขาทุกวัน ครับ
ให้สองหนึ่งสองสองสองสามสองหกเน้นที่สองสามทั้งหมดทั้งมวลนี้กลับด้วยแต่เป็นล่างอย่างเดียว
นี่ที่ลุงเน้นสองสามพ่ออะไรหรือเปล่าอาจารย์ปริศนาลุงก็ติดตามอยู่ท่านให้วิ่งสามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ <laughs> ก็ไม่แน่เหมือนกัน
นั่นเราจะจับยังไง
ค่ะค่ะ
ของลุงมีสองไหมอาจารย์มีสามเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ลุงจะจับชนกันเลย
ไม่แน่เหมือนกันนะคะลุงอ้าวขอบคุณลุงมากๆนะคะที่ให้แนวทางวันนี้ขอ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของคุณลุงนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โชคดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะพอเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับลุงขายซาลาเปาอยู่ปั๊มน้ำมันทางเข้าเขื่อนลำปาวนะคะปตทนะคะผู้ใดบ้านใกล้เลียนเคียงจะไปอุดหนุนคุณลุงก็ได้นะคะเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องเฮากับถนนทิยาลงคลิปไปเพิ่นเห็นตามแม่ค้าแม่ค้าอยู่แถวตลาด อ่าดงละแดงหรือตลาดสูงหินขาวนะคะเพิ่นเห็นเพิ่นก็ไปอุดหนุนจังแม่วาดจังซี่นะคะ ถ้าได้สัมภาษณ์ตัวเป็นๆนะคะแต่ว่าลุงซาลาเปานี่เพิ่นยังบ่ทันได้สัมภาษณ์ตัวเป็นๆนะคะถ้าเลขเขาบ่อยๆนะนนทิยาไปกาฬสินธุ์ก็จะไปเยี่ยมเพิ่นนะคะเพราะว่ามันก็เป็นทางผ่านนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเลขเพิ่นก็เป็นเลขสูตรคำนวณนะคะเลขออกปุ๊บสามารถคำนวณได้ปั๊บนะคะแต่ว่าเป็นล่างอย่างเดียวนะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของลุงซาลาเปาเลขล่างอย่างเดียวนะคะ